คุณ เค ดับเบิลยู ว่าธนาคาร บี บี แอล ส่งจดหมายให้พี่คืนเงิน OD ดอกเบี้ย สองจุดสอง ล้านมาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ถ้าพี่จะขอเปลี่ยนชื่อผู้กู้จากนิติบุคคลเป็นชื่อลูกชายพี่กู้แทนแล้วค่อยผ่อนรายเดือนเขาเขาจะยอมไหมคะเพราะลูกชายทำงานแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับก็คุณแม่คุณแม่ก็ผ่อนเนี่ยเราก็ใช้นิติบุคคลไปปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารเอาแล้วก็เอาเงินลูกชายมาผ่อนก็แค่นั้นเองก็ไป present ธนาคารเขาละครับว่าโอเคเดี๋ยวเงินเงินเนี่ยเราจะให้ลูกมาช่วยผ่อนอืมเพียงแต่บอกว่า OD เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นวงเงิน OD กับแบงก์อะไรก็ตามเนี่ยผมแนะนำว่าต้องเดินบัญชีนะครับถ้าไม่เดินบัญชีเนี่ยวงเงิน OD มันเป็นวงเงินเขาเรียกว่าต่อตั๋วไม่ใช่ต่อตั๋วต่อสัญญาทุกปีมันเป็นวงเงิน สินเชื่อหมุนเวียนนะฮะก็คือมันเอาไว้หมุนไปหมุนมานะครับมันเป็นสินเชื่อระยะสั้นนะครับวงเงิน OD เนี่ยเขาจะยกเลิกสัญญาเราเมื่อไหร่ก็ได้นะไม่ใช่ว่ายกเลิกสัญญาเราเมื่อไหร่ก็ได้คือมันจะต่อสัญญาทุกๆปีนะครับคือปีนี้เขาต่อให้คุณปีหน้าเขาอาจจะไม่ต่อให้คุณได้และพอเขาไม่ต่อสัญญาให้คุณเกิดอะไรขึ้นก็เนี่ยจะเกิดแบบนี้แหละครับเขาจะขอคืนเงินเลยครับทั้งก้อนเลยนะ บางคนมีวงเงิน OD อยู่สิบล้านหมุนไปหมุนมาหมุนเริ่มไม่ไม่เริ่มไม่ค่อยหมุนละเริ่มจ่ายแต่ดอกเบี้ยจ่ายแต่ดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเป็นปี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 เนี่ยธนาคารบอกว่าหลอกกินมันมาก่อนแล้วหลอกกินดอกเบี้ยมันมาสักสองปีก่อนแล้วกันอืมกินดอกเบี้ยมาสักสองปีนะแล้วก็หลักประกัน OD ก็เป็นที่ตั้งกิจการมัน รอธุรกิจมันดีขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวค่อยเล่นมันนะก็กินดอกเบี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาดูเขาดูการเดินบัญชีของคุณเขาก็ดูออกแล้วว่าบริษัทคุณกำลังเดี้ยงเอ่อสุดท้ายเนี่ยพอถึงเวลาต่อสัญญา OD เขาก็ไม่ต่อเลยเขาก็นะให้เอาเงินมาคืนทั้งก้อนเป็นหนี้ OD อยู่สิบล้านก็เอามาทั้งก้อนทั้งก้อนเดียวนะไม่งั้นก็โดนฟ้องถือว่าผิดสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ เค ดับเบิลยู ระวีเนี่ยนะครับต้องเข้าไปคุยกับเขาไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนหรอกครับก็เป็นคนกู้คนเดิมเป็นนิติบุคคลไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าไป present เขาแค่นั้นเองว่าจะเอาเงินจากไหนไปจ่ายนะประมาณนั้นคุณโสพลบอกว่าเพิ่งรับโอนทะเบียนพาณิชย์จากสามี จะต้องเริ่มเสียภาษีเมื่อไหร่คะก่อนหน้านี้สามีเป็นคนยื่นเสียภาษีก็ตามรอบของเขาสิฮะ <laughs> ตามรอบของทุกปีดีฮะผมไม่แน่ใจ ในส่วนของทะเบียนพาณิชย์ที่ผมไม่แน่ใจนะผมรู้แต่ว่าถ้าเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือหจกก็มันขึ้นอยู่กับรอบบัญชีบางคนก็เสียภาษีตอนประมาณพฤษภาบางคนก็เสียประมาณปลายๆเกือบๆปลายๆปีอ่ะมันแล้วแต่รอบอะฮะอันนี้ไม่ได้บอกว่า ปัดปัดคำถามนะผมแนะนำที่ไปถามบอสสรรพากรดีกว่า <laughs> ครับผมถามสรรพากรเนี่ยที่สรรพากรที่เขตนะครับเออง่ายกว่า <laughs> นะขออภัยด้วยวันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆคุณ พี แอล ว่าเรียบร้อยครับกสิกรขายหนี้ให้ เจ เค หลังจากผมไม่จ่ายมาสิบเดือนเออเรียบร้อย เออก็อย่างที่ผมเตือนเตือนทำคลิปออกไปนั่นแหละเอออืมนะต้องระวังนิดนึงคุณเอบอกว่าหอพักแถวมหาลัยกาฬสินธุ์ประกาศขายกันเยอะมาก กู้มาสร้างเยอะๆขึ้นกับขึ้นกันเหมือนดอกเห็ดพอโควิดมานักศึกษาเรียนออนไลน์ไม่มีคนเช่าแต่นี่ยังอยู่ดอกเบี้ยบานทุกวันอยู่ยากแล้วครับต้องปิดติดป้ายขายระนาวจากปีหกสองถึงปีหกห้าเยอะก็อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะ ผมคนนึงยังไม่เคยชอบเลยไอ้ธุรกิจ ให้เช่าบ้าน แล้วก็กู้เงินมาให้เขาเช่ามาสร้างอพาร์ตเมนต์น่ะหลายคนที่บอกว่า มันเป็น ธุรกิจ passive income เสือนอนกินอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ชอบเลย เพราะว่าเคยทำมาครับไม่ใช่ไม่เคยทำนะจะเลิกทำไปแล้วครับขายทิ้งไปเรียบร้อยหมดแล้วไม่ได้ชอบเลยเออแล้ว อพาร์ตเมนต์ที่ให้เช่าผมไม่ได้ไปง้อนักศึกษาเลยนะเป็นคนทำงานไปอะไรนี่แหละแต่ว่ามันจุกจิกยุ่งยากวุ่นวายนะแต่ว่าถามว่าขายแล้วมันดีไหมมันดีกับชีวิตเยอะเลยก็เอาใจช่วยเจ้าของ อพาร์ตเมนต์ทั้งหลายนะ นะไปดูนวนครเนี่ยฮะนวนครสร้างมาเพื่อให้คนงานเช่าเออเดี๋ยวน่าจะไปดูตรงนี้อีกเหมือนกันนะที่ราชมงคลนะฮะคลองหกเออเดี๋ยวไหนทีมงานเราไปถ่ายดูหน่อยดีกว่าให้ลองเดิน survey เลย เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เยอะจริงๆเยอะมากนะอพาร์ตเมนต์คลองหกราชมงคลเนี่ยคุณพี่แอลว่าดอกเบี้ยจะขยับขึ้นหรือเปล่าครับถ้าเรายังไม่จ่ายครับขอเก็บเงินแล้วไปจ่ายทีเดียว เอ่อถ้าเก็บเงินไม่เร็วพอก็ ระวังโดนเล่นนะฮะก็หลังจากนั้น แต่ต้องบอกก่อนว่า เจ เค เนี่ยโดยบริหารโดยสินทรัพย์เจนี่แม่งคุยยากนะผมบอกคุยยากโคตรๆคุณเอ็มบอกว่าไม่ไหวอย่าฝืนครับเจ็บตัวเปล่าๆเก็บเงินสดเลี้ยงชีพดีกว่าเราไม่จ่ายแบงก์ก็ไม่เป็นไรอืมก็ใช่ผมบอกว่าหลายคนบอกว่า โอ้เนี่ยไม่ดีหรอกเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายเออจะจ่ายยังไงวะเงินจะกินข้าวไม่มีเลยอืม พูดเป็นพูดเป็นคนดีไปได้ <laughs> คุณแล้วพี่ว่างบการเงินพี่ก็ไม่ส่งมาสองปีแล้ว มันจะกลายเป็นบริษัทร้างใช่ไหมคะ แล้วภาษีที่ต้องส่งสรรพากรซึ่งพี่ส่งทางออนไลน์โดยระบุว่าขอนำภาษีไปชำระเดือนถัดไป ทำแบบนี้ทุกๆเดือนค่ะและถ้าเราหยุดส่งจะเกิดอะไรขึ้นหยุดส่งอะไรล่ะฮะหยุดส่งงบการเงินล่ะฮะหลายเดือนก่อนมีจดหมาย จากตำรวจเศรษฐกิจส่งมาให้พี่จ่ายค่าปรับเพราะไม่ส่งงบการเงินค่าปรับ ห้าหมื่น ค่ะไม่งั้นจะโดนจับมันจะบ้าหรือเปล่า ผมบอกพี่ไปเลยพี่เงียบๆไปเลยครับไม่ต้องโทรไปติดต่ออยู่เฉยๆฮะ <laughs> ผมผ่านมาแล้วตรงเนี้ยผมบอกเลยผมผ่านจุดนั้นมาแล้วผมไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งสิ้นเลยฮะผมรอจนบริษัทมันร้างไปเลยแต่ถ้าบริษัทพี่เนี่ยมันเป็นหนี้อยู่แล้วมันร้างเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากับธนาคารนะนะครับเพราะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าตัวเลือกนะคะคือจะต้องให้บริษัทไม่ร้างถ้าบริษัทไม่ร้างก็ไป ไปปิดงบซะ ไปเสียเงินให้ผู้ตรวจสอบให้มันปิดงบซะ นะแล้วก็ผ่อนไปโดยใช้ลูกผ่อนนั่นแหละ นะแต่ถ้า ถ้าเราปล่อยให้มันร้างไปเองโดยที่เราไม่ต้องโทรไปเห็นหาตำรวจสืบสวนสอบสวนเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเอ่อไม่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 ปิดงบส่งมาส่งสรรพากรเนี่ยมันก็จะสามปีมันก็จะกลายเป็นบริษัทรอร้างปีที่สี่จะเป็นบริษัทรอร้างนะแล้วก็สุดท้ายปีที่ห้าก็บริษัทร้างเรียบร้อยคือปิดประเด็นต่อมาคือถ้าบริษัทเนี่ยมี asset เป็นทรัพย์สินอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าโดนปิดเดี๋ยวยุ่งเลยนะฮะ <laughs> โอนอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูก่อนนะว่า เอ่อเรามีข้อมูล อะไรกันยังไงต้องมานั่งถกกันให้เรียบร้อยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวปิดบริษัทไปเดี๋ยวจะมีปัญหานะคุณพี่กันเนอร์ว่าผมว่ากฎหมายเมืองไทยมันเอื้อเจ้าหนี้มากกว่า ลูกหนี้ไม่มีช่องทางอะไรเลยกรณีโดนบังคับคดีแล้วต้องรองอะไรก็ยากยิ่งถ้ามันบอกขอรับเงื่อนไขไปก่อนแล้วจะแจ้งกลับมารอไปเถอะมันบอกต่ออีกว่าคดีสิ้นสุดไปแล้วยึดคือยึด ขอให้ทำใจ คนจนๆที่ไม่รู้กฎหมายบางคนก็ถึงกับฆ่าตัวตายเลยถึงแม้เราจะขอผ่อนจ่ายมีกำลังจ่ายมันก็ไม่คุย <laughs> จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับพี่กันเนอร์เพราะว่าบางธนาคารบางเจ้าหนี้หลายเจ้าหนี้หลังจากที่พิพากษาแล้วหลังจากบังคับคดีแล้วก็ยังคุยได้อยู่นะเออก็ยังคุยได้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรพี่มีเบอร์ผมอยู่แล้วเป็นลูกค้าผมอยู่แล้วเนี่ย มีอะไรโทรหาผมได้นะครับคุณพี่คอนโดห้องใหญ่สองห้องนอน หกสิบถึงแปดสิบ ตารางเมตรใน segment กลางๆที่มีจำนวนยูนิตเยอะๆห้าร้อยยูนิตขึ้นไปซึ่งมีห้องเริ่มต้นแค่ยี่สิบหกตารางเมตรคิดว่าเหมาะกับการนำมาอยู่เป็นถาวรไหมครับ เพราะจ่ายสิบล้านเพื่อใช้ส่วนกลางเดียวกับคนอื่นๆอืมสิบล้านเลยเหรอตารางเมตรหก หกสิบ แปดสิบตารางเมตรก็อาจจะมาแสนเออประมาณสิบล้าน <laughs> คุ้มไหมเออคือถ้าเกิดอยู่ยาวๆก็คุ้มนะฮะ เออคิดว่าอยู่อยู่แบบถาวรก็คุ้มอืมแต่ถ้าคิดว่าไม่ไม่อยู่แบบถาวรเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเวลาจะซื้อ asset อะไรสักอย่าง ต้องต้องดูว่าคุณสามารถเปลี่ยนมือมันได้ง่ายหรือเปล่านะครับอ่าคุณต้องสามารถเปลี่ยนมือมันได้ง่ายหรือเปล่าอย่างผมเพิ่งซื้อบ้านที่เชียงรายมาหลังนึงเนี่ยคำถามว่าเปลี่ยนมือง่ายไหม พูดตรงๆเลยก็มันก็ไม่ง่ายหรอกขายบ้านแต่ละหลังมันไม่ง่ายหรอกแต่ผมได้ราคาดี นะผมตัดกำไรผม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาแล้วแล้วขายได้ด้วยราคานั้นนะนะผมบวกกำไรเพิ่มสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ประกาศขายนี่โห คนมาซื้อกันคมคามคมคามนะมันต้องมองตรงนั้นแต่ว่าถ้าเรากะว่าเราจะอยู่ยาวๆเนี่ยเออก็ก็โอเคนะแต่ว่าต้องดู facility ก่อนว่ามันเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าจำนวนยูนิตเยอะขนาดห้าร้อยตารางไอ้ห้าร้อยยูนิตขึ้นนี่มันอืมไม่ธรรมดานะฮะต้องดูว่า มันจะดีตลอดไปหรือเปล่าไม่งั้นพอถึงเวลามันโทรมไงคอนโดอะเก่าๆคุณพรชนกสวัสดีค่ะคุณอู๋แชร์ยาวๆไปจ้าลงทะเบียนมหกรรมแก้หนี้ต่อรอบสองอ๋อครับผมคุณระบีว่าก็บ้านพี่ที่อยู่ทุกวันนี้ค่ะแฟนพี่เอาไปทำ OD ในชื่อบริษัทพอแกเสียธุรกิจก็เจ๊งตอนนี้พี่ไม่มีปัญญาจ่ายหนี้บ้านแล้วถ้าเป็นบริษัทร้างบ้านก็ต้องถูกยึดใช่ไหมคะบ้านเป็นชื่อใครฮะบ้านอะหลังโฉนดบ้านเป็นชื่อใครต้องถามว่าบ้านเป็นชื่อใครหลังโฉนดเป็นชื่อใครถ้าไม่ใช่ชื่อบริษัทเป็นชื่อบุคคลก็ไปดูว่าเป็นชื่อสามีพี่หรือสามีหรือหรือหรือพี่ล่ะเอาคำตอบนี้ก่อนแล้วกันบ้านชื่อใครหลังโฉนดแต่ผมว่าคงไม่ใช่ชื่อบริษัทหรอกนะครับถ้าเกิดโฉนดที่ค้ำประกันหนี้อยู่เป็นชื่อของสามีที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่แบงก์ก็จะให้เราทำเป็นผู้จัดการมรดกนะครับแล้วก็อาจจะให้ผู้จัดการมรดกไปเซ็นเซ็นค้ำเพิ่มนะอ่านะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับเราอะว่าจะยังไงแต่ถ้าเกิดอ่าเราตั้งใจให้บริษัทมันร้างไปเลยก็ปล่อยทิ้งไปเลยเนี่ยผมแนะนำว่าไปคุยกับธนาคารกรุงเทพแล้วกันต้องคุยกับเขาอะต้องเข้าไปคุยกับเขาว่าจะเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กันยังไงต้องตั้งโต๊ะคุยการคุยอะมันบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องต่อรองเลยเขาก่อนเราฟังเขาก่อนว่าเขาจะ ช่วยเหลืออะไรอะไรเราบ้างนะบางทีต้องเข้าไปคุยอะครับอย่างที่ผมบอกอะลูกค้าหลายคนไปคุยเครียดเพราะว่าเป็นหนี้ไงแต่ว่าสมมติมาจ้างบริษัทผมไปคุยผมไม่เครียดเพราะผมไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นผมไม่ได้เป็นหนี้ไง <laughs> ผมเลยไม่เครียดนะบางทีผมก็ไปกับลูกน้องผมสองสามคนเงี้ยไปนัดเจอลูกค้าก่อนเงี้ยสมมติก่อนที่ไปประชุมเงี้ยนัดเจอลูกค้าแล้วก็มากันแบบอารมณ์ดีเฮ้ยเดี๋ยววันนี้คุยเสร็จแล้วไปกินข้าวไหนกันดีวะอะไรเงี้ย <laughs> แถวนี้ไม่มีอะไรอร่อยวะอะไรเงี้ยแต่ลูกค้านี่เครียดเราก็เข้าใจลูกค้าแต่ว่าเราไม่เครียดผมไม่ใช่หนี้เราเพียงแต่ว่า เรารู้นะว่ามันจะต้องคุยแบบไหนหรือว่าต้องเข้าไปคุยเผชิญหน้ากับธนาคารยังไงนี่คือข้อดีของที่ปรึกษาการเงินเพราะเราไม่เครียดพอเราไม่เครียดเราจะมองอะไรที่มันมองออกมากกว่าเพราะเราออกมาจากปัญหาเราไม่เอาตัวเข้าไปคลุกกับปัญหานะครับคุณตะวันรถกลับบ้านควรซื้ออะไรก่อนครับตอนนี้เช่าห้องกับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันรถกลับบ้านเหรอขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะจริงๆบ้านมันก็ถือเป็น asset นะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ บางทีถ้าเกิดคุณไม่กะอยู่ยาวจริงๆครับเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปมันก็ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรให้คุณสักเท่าไหร่หรอกครับบ้านอ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรคุณเท่าไหร่ทั้งบ้านทั้งคอนโดอ่ะมันคือถ้าเป็นผมอ่ะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราจะไม่มีเมียมีลูก <laughs> ก็ไม่ต้องมีบ้านหรอกครับเช่าไปครับแล้วก็ซื้อรถดีกว่า <laughs> เออถ้าต้องซื้อระหว่างสองอย่างรถกับบ้านนะเออแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างครอบครัวแล้วก็หัวซื้อซื้อคอนโดก่อนก็ได้ซื้อคอนโดก่อนแล้วก็ไม่ต้องนั่งไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์นั่ง Grab เอานะผมอยู่ช่วงนึงผมนั่ง Grab ตลอดไม่ต้อง ไปไหนมาไหนเรียก Grab ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนี่ไปนู่นเลยสบายนะไม่ต้องหาที่จอดรถไม่ต้องอะไรตัดบัตรเครดิตตลอดเออ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะผมไม่แน่ใจว่าคุณจะซื้อบ้านแล้วคุณจะอยู่ยาวนานแค่ไหนอะถ้าอยู่ยาวๆก็ซื้อบ้านคุณพี่ทำไมคนสมัยก่อนถึงบอกว่าอย่าซื้อบ้านฝั่งธนมันเดินทางเดินทางยากกว่าฝั่งตะวันออกหรือเปล่าครับ แล้วการขายต่อในอนาคตหรือการเติบโตของทำเลมันยากกว่าฝั่งตะวันออกไหมครับบ้านฝั่งธนสมัยก่อนเขาคงมองเป็นชุมชนเก่าแก่อะไรอย่างนี้มั้งครับบ้านหม้ออะไรเงี้ยพานนกท่าพระอะไรเงี้ย เออแต่จริงมันก็ไม่แล้วนะครับเนี่ยอย่างฝั่งท่าพระเนี่ยข้ามสะพานกรุงเทพป่ะเออตรงนั้นก็คอนโดคอนโดเพียบเลยเอออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> กรุงเทพฝั่งตะวันออกก็บ้านผมเองอะแหละคุณวอร์เดน เอฟ สี่ ทำธุรกิจขอ OD อย่างไรถ้าไม่มีทรัพย์ค้ำประกันถ้าไม่มีทรัพย์ค้ำประกันมันก็มีบสยค้ำประกันครับถ้าคุณ โปรไฟล์ดีอ่ะขอ OD อย่างไรโอ้โหคุยกันยาวนะ <laughs> ต้องคุยกันยาวอันดับแรกคือไม่มีทรัพย์ค้ำประกันก็กู้ได้แต่ว่าคุณต้อง ไปขอบสยธนาคารเขาจะมีโปรแกรมที่มีบสยค้ำประกันอยู่ถึงจะกู้ได้ คุณพีว่าทำเลกรุงเทพกรีฑากับทำเลบางนาทำเลไหนจะเติบโตไวกว่ากันครับสมมติถ้าต้องเลือกซื้อบ้านแล้วเผื่อว่าอนาคตระยะยาวอาจจะต้องขายสักวันหนึ่งให้ผมเลือกผมเลือก ทำเลกรุงเทพกรีฑานะเพราะออฟฟิศผมอยู่บางนาบางวันกลับรถ <laughs> ออฟฟิศผมอยู่ฝั่งบุญถาวรตรงบางนาในบุญถาวรนะกมเจ็ดออฟฟิศผมอยู่แถวนั้นเลยผมผมจะกลับบ้านผมกลับรถเนี่ยแม่งติดตรงแยกบางนาไอ้กิ่งแก้วไอ้สะพานกลับรถ บางทีแม่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะเออ คือมีอยู่วันหนึ่งผมกลับก่อนลูกน้องผมกลับช้าลูกน้องผมไม่ถึงบ้านสี่ทุ่มอ่ะ <laughs> คือแม่งติดมากเลยนะบางนาแล้วเวลามันติดนี่มันติดแบบบ้าบอคอแตกมากรถสิบล้อเยอะให้เลือกผมเลือกกรุงเทพกรีฑามากกว่านะขอบคุณคลีป <laughs> ขอบคุณคลีป <laughs> ขอบคุณคลีปขอบคุณคลีปครับ คุณละวีชื่อบริษัทค่ะพี่ขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการแทนสามี อ๋อถ้าเป็นชื่อบริษัทก็เอ่อล้างไม่ได้นะครับถ้าบริษัทล้างถือเป็นเรื่องเลยนะเพราะว่ามันมี asset อยู่ล้างไม่ได้พี่ไปปิดงบการเงินนะครับเสียเงินปิดงบไปครับไปคุยกับบริษัทบัญชีเสียค่าโปงครับเสียค่าปรับให้กับกรมพัฒนาธุรกิจนะไม่ใช่เสียค่าปรับให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนเศรษฐกิจนะครับลองคุยกับบริษัทบัญชีนะเขาเขาเคลียร์ให้ได้แล้วครับคุณทอมบอกว่าไม่มีหนี้ก็ไม่เครียดครับพี่อู๋เคยเป็นหนี้หนักมากมันเครียดตอนนี้สบายใจเอาแล้วใช้หนี้คืนเขายังไงอะเล่าให้ฟังเลยดิครับคุณพี่ระหว่างบ้านหรูสายคุ้มเช่น เดอะพรามให้สเปควัสดุบ้านขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับราคา เดอะพรามนี่ของใครแสนซิลีพอพอดีเพอเอแล้วนะปรึกษาเหรอฮะหรือบ้านหรูที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันเช่นมันธนาหรือบางกอกบูเลอวาร์ดคุณว่าแบบไหนดีกันให้ผมเลือกฮะ <laughs> ผมเลือกมันธนา เออ ผมเลือกมันธนาเพราะผมเชื่อ Land and House เออผมเชื่อคุณภาพของ Land and House มากครับก็เนี่ยบ้านที่ผมเพิ่งไปซื้อมาล่าสุดที่เชียงรายรปภแม่งใส่ยังไงชุดอะไรอะพนักงานเปิดกับอะไรนะพนักงานยกกระเป๋าเอ่อที่โรงแรมอะ <laughs> คือหมู่บ้านเนี้ยที่ผมไปซื้อมาเนี่ยชื่อหมู่บ้านศรีวลีเชียงราย เปิดขายมาเจ็ดปีแล้วเชื่อไหมครับเอ่อฟิตเนส เครื่องเล่นครบ ไม่ผุไม่พังแอร์ในห้องฟิตเนสเปิดได้เย็นสระน้ำ มีคนตักใบไม้ตลอดเวลา <laughs> วันนั้นไปมีคนตักใบไม้นะครับแล้วก็เราก็เอาน้ำขึ้นมาดม <laughs> ดมว่ามีกลิ่นคลอรีนหรือเปล่านะแล้วก็ห้องน้ำที่ฟิตเนสนิติบุคคลสวยงาม หญ้าตัดดีนะรปภนี่ เป๊ะนะฮะใส่ชุดอย่างชุดพระราชปะแตนเลยสักอย่างเรียกไม่ถูกที่ชุดขาวอะไรเงี้ยแล้วมีหมวกด้วยนะใส่หมวกดีมากเลย นะบอกเลยว่าดีมากมันธนาเครือแลนด์เฮาส์นะ ผมเป็นผมก็เพิ่งมีบ้านแลนด์เฮาส์เขานี่แหละ <laughs> นะแต่จริงๆมันเป็นเงินไม่ใช่เงินผมอะเงินคนที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับผมอะไม่ใช่เงินผมหรอกแต่ซื้อซื้อในนามชื่อผมครับอืมมันธนาครับดีกว่าคุณละวีใช่ครับพี่เป็นผู้จัดการมรดกครับก็ถ้าเป็นชื่อบริษัทเป็นกรรมสิทธิ์บ้านอยู่แล้วก็ไม่ต้องเป็นผู้จัดการมรดกก็ได้เพราะว่าเปลี่ยนกรรมการผู้มีอำนาจก็จบแล้ว อ๋อแต่ต้องเปลี่ยนผู้ถือหุ้นด้วยสิเนาะเพราะว่าพี่แฟนพี่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยป่ะก็คือถ้าเราเป็นผู้จัดการมรดกเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงทะเบียนผู้ถือหุ้นเรียบร้อยนะแต่ว่าที่ผมบอกถ้าเกิดชื่อเป็นบริษัทเนี่ย ปล่อยบริษัทร้างไม่ได้นะฮะอืมต้องไปเคลียร์กับแบงก์เทพครับคุณอ๋อยบอกว่าผมว่าช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศเรามันยิ่งนานยิ่งห่างกันมากขึ้นนะครับเพราะบ้านราคาตั้งแต่ห้าสิบล้านถึงเก้าสิบห้าล้านขายภายในหนึ่งเดือนหมดผู้ซื้อก็ใช้เงินสดทั้งหมด <laughs> พี่อย่าไปคิดอะไรเรื่องแบบนี้เลยพี่คิดแล้วปวดหัวจริงๆ ผมไม่เคยคิดเลยนะผมไม่ใช่ผมเป็นคนไม่สนใจการเมืองหรือ ผมเกลียดคิดอะ <laughs> มันจะเหลื่อมล้ำมันจะไม่เหลื่อมล้ำเลยไม่รู้อ่ะผมก็ทำมาหากินของผมนี่แหละเออจากเหลื่อมล้ำก็ให้มันเหลื่อมล้ำไปเถอะผมก็พี่เขาอาจจะเป็นคนจริงจังก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าผมรู้สึกผมไม่ค่อยคิดอืมพี่บ้านหรูที่ไม่ได้เป็นโครงการเช่นแถวประเวศสวนหลวงรเก้า ในระยะยาวมีค่าดีกว่าบ้านหรูในโครงการอย่างมัทนาบางกอกบุรวาดไหมครับมันขึ้นอยู่กับทำเลนะ อย่างอย่างในหมู่บ้านผมอะ ในหมู่บ้านผมเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบวาเขาก็ขายกันประมาณแปดล้านเก้าล้านนะเออแต่ถ้าเป็นมัณฑนานี่แม่งล่อขายไปสิบกว่าล้านนะ <laughs> แปด ถ้าถ้าประมาณเนื้อที่ประมาณบ้านผมอะ ถ้าทำเลแถวๆบ้านผมอะมัณฑนาขายเป็นสิบล้านนะระยะยาวมันก็จะดีกว่าครับเพราะมัณฑนาหรือว่าพวกเนี้ย เขาก็จะเป็นหมู่บ้านใหม่ที่อยู่ภายใต้พรบจัดสรร นะครับเขาก็จะมีกฎระบงระเบียบอะไรของเขาอยู่นะซึ่งมันทำให้ระยะยาวเนี่ยหมู่บ้านไม่โทรมอืมนะครับคุณระวีว่าแล้วอีกคนที่ดูแลหนี้พี่ไม่ดูแลค่ะ อ้างว่าย้ายไปอยู่สาขา อาร์ ซี เอ อะไรไม่รู้ค่ะแล้วอยู่ก็มีจดหมายให้จ่ายหมดทั้งก้อนค่ะก็เขากะเล่นเราอยู่แล้วอะฮะเพราะว่าวงเงิน OD มันวงเงินที่มันต่ออายุปีต่อปีนะครับเขาจะไม่ต่อให้เราก็ได้คุณอ๋อยบอกว่าแต่บ้านระดับราคา ห้าถึงสิบ ล้านคนกลับซื้อด้วยเงินผ่อน <laughs> ครับก็จริงฮะคือคนที่ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆส่วนใหญ่จะซื้อสดผมมีประสบการณ์จากการเป็นโบรกเกอร์มาก่อน นะซื้อบ้านสิบกว่าล้านนี่ซื้อสดนะเออเก้าล้านสิบล้านนี่ซื้อสดส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นครับคือไม่ไหวค่ะค่าผู้สอบบัญชีปีละหมื่นเจ็ด พี่ค้างมาสองปีแล้วพี่กลับไม่ทำไปปล่อยบ้านหลุดแล้วไปเช่าเอาค่ะ โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะบ้านราคาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> บ้านราคาเท่าไหร่ฮะ แถวนั้นก็ซื้อขายเท่าไหร่อ่ะบ้านเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดหนี้ให้ไหมแล้วโอนบ้านให้ผม <laughs> บ้านอยู่ที่ไหนราคาซื้อขายประมาณเท่าไหร่ เป็นบ้านอะไรครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองชั้นตึกสามคูหาสี่คูหาอะไรฮะรายละเอียดให้หน่อยได้ไหมครับอืม เดี๋ยวไปปิดหนี้ให้แล้วยกปิดหนี้แล้วตัดบ้านให้ผมเลยไหมคุณพี่บอกว่าเวลาไปดูโครงการบ้านหรือคอนโดมักจะโดนเซลล์หลอกล่อด้วยกลเม็ดต่างๆคุณดูว่าต้องทำยังไงถึงไม่โดนหลอกครับ ไม่ว่าจะมาด้วยไม้ไหนเช่นซื้อไปเลยปล่อยเช่าได้แน่นอนกำไรดีหรือหนี้ดีอย่างนู้น คือไม่ต้องไปเชื่อมันหรอกครับเราก็ดูของเราเองอะครับพี่อืมเออถ้าเจอเซลล์สวยต้องทำยังไงครับหน้างานเราก็คุยตามปกติไปพี่ก็ขอเบอร์ไปจีบโทรไปจีบมันที่หลังเอาดิ <laughs> เกี่ยวเลยโทรไปดิเอ้ยน้องไม่เกี่ยวกับเรื่องขายบ้านแล้วนะครับ เออเนี่ยเป็นว่างไหมอะไรก็ว่าไปดิไม่เห็นต้องไปจะไปกลัวมันก็อย่าไปเซลล์สวยก็สวยก็คุยไปดิพี่ไม่เห็นเกี่ยวเลยจะจีบก็ไปจีบกันนอกรอบดิ อืมไม่ต้องไปฟังอะไรเขาหรอกครับคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อบ้านไปเพื่ออะไรถ้าเราจะซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยเราดูมาแล้วนี่ว่าทำเลมันดีไม่ดีแล้วก็ดูจากเอ่อเขาเรียกว่าดูจากประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ทำเลหลักๆนะครับก็มีแค่นั้นน่ะอืมเจอเซลล์สวยๆก็ต้องจีบเนี่ยฮะก็ไปจีบกันนอกรอบก็ขอเบอร์เขาเออบางทีมันโทรมาขอขายของเหมือนที่ผมเคยบอกผมเคยเจอเซลล์ขายบัตรโรงแรมอ่ะโอ้ยมันโทรมา วันหนึ่งสองสามเวลาตื้ออยู่นั่นน่ะผมรำคาญมากเลยจนผม จีบแม่งเลย <laughs> น้องว่างไหมครับมีแฟนยังครับเดี๋ยวพี่ไปรับนะเลิกงานกี่โมงแม่งเลยไม่โทรมาเลย <laughs> แต่นี่จะไปจีบเขาหรือเปล่าล่ะ คุณพี่ในช่วงนี้เศรษฐกิจยังฝืด การซื้อคอนโด presale ไม้แรก คิดว่าจะเป็นรอบที่ถูกที่สุดไหมครับ เออไม่อ่ะไม่ต้องไปรีบหรอกครับ มันหมดยุคคอนโดรีบซื้อแล้วตอนเนี้ย <laughs> อย่าไปโดนสิ่งเร้าเลยผมผมมองไม่เห็นกับอสังหาที่ที่มันจะน่าตื่นตาตื่นใจที่เราจะต้องไปแบบกระวนกระวายซื้ออ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมมีของให้เลือกเยอะมากเลยตอนนี้ไม่ต้องรีบครับเอาเป็นว่าไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆใจเย็นๆอยู่แล้วคอนโดตอนขายรอบแรก presale ปกติเราต่อรองราคาได้ไหมมันจะต่างจากตอนที่ตึกสร้างเสร็จแล้วไหมครับมันขึ้นอยู่กับช่วง hot หรือไม่ hot นะฮะช่วง hot เขาก็ไม่รับต่อรองคุณหรอก ช่วง hot น่ะไอเซล แอล พี เอ็น ผมจำได้ผมเคยไปจองผมไปยืนดูดูอยู่มันยังไม่สนใจผมเลยมันไม่ขายไม่อะไรทั้งสิ้นน่ะ มันไม่พูดขายมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรขายเราเลยนะมันแค่บอกว่าพี่จะเอาห้องไหนล่ะ ห้องนี้เหรอคือมันพูดแบบไม่สนใจเราด้วยผมจำได้เลยไอเซล แอล พี เอ็น ตอนนั้นผมเคยไปจองทีหนึ่งแล้วสุดท้ายผมก็ไม่เอาผมขอเงินคืน <laughs> ตอนตึกสร้างเสร็จมันหักค่าไปไปเมื่อกี้ผมตามไปมาสามแสนนะมันหักอะไรไปสองสามหมื่นผมก็ให้มันหักไป <laughs> กูไม่เอาแล้วพี่รู้อยู่ว่าบ้านพี่ทาวน์เฮาส์ยี่สิบเก้าตารางวาอะไรบวกห้าถึงสิบตารางวาถนนเสรีไทยสี่สิบเอ็ดเขตบึงกุ่มค่ะติดหนี้ OD สองจุดสอง แล้วจะยึดบ้านเหรอจะให้ยึดบ้านเหรอบ้านทาวน์เฮาส์เหรอหมู่บ้านอะไรฮะเสรีไทยอะไรนะถ้าไปปิดหนี้ให้พี่สองล้านสอง เอ่อราคาตลาดสองล้านเจ็ดนี่ก็เสี่ยงกันนะ <laughs> คิดว่าสักสามล้านห้านี่เอาเลยเนี่ย เนี่ยถ้ามาสักสามถ้าซื้อขายสักสามล้านห้านี่เอาเลยเนี่ย โอเคพี่เดี๋ยวลองคุยไลน์ ไอ ดี กับผมก่อนก็ได้นะครับเผื่อเข้าไปคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับคุณ พี แอล ว่าแล้วถ้าเราไม่ปิดกับ เจ เค ผ่อนเป็นงวดได้หรือเปล่าครับแต่ทำแต่ทำไม่ได้ผมก็ปล่อยวางครับผ่อนได้ครับเป็นงวดงวดลองเข้าไปคุยเขาดูอืมต้องลองเข้าไปคุยเขาดูคุณ เอ พี เจ็ด ว่าคอนโด ห้าหมื่น ที่คุณอูเคยรีวิวขายออกบ้างเปล่า มีคนโทรมาเยอะแยะเลยแต่ผมไม่ได้ขายหรอกผมก็ไป test ตลาดไปงั้นแหละ <laughs> มีคนโทรมาเยอะครับมีคนโทรมาเยอะสำหรับคุณอูคิดว่าเงินเดือน หมื่นเจ็ดพัน มีรถยนต์ไหวไหมคิดว่าเงินเดือนสักเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมมีรถยนต์มีรถยนต์ต้องคิดดีๆนะครับเดือนนี้ผมโดนผมโดนรถเล่นไปประมาณ เจ็ดหมื่น เดือนนี้เดือนที่แล้วโดนไปประมาณ สี่หมื่น ค่าซ่อมอ่ะ เดือนนี้โดนไป เจ็ดหมื่น ผมดันทะลึ่งซื้อรถเบนซ์เก่าไงแต่ว่าผมก็รู้สึกเฉยๆเพราะผมซื้อมากะซ่อมอยู่แล้วไงโดนนู่นโดนนี่เป็นน้ำมันเครื่องเป็นอะไรก็ สองหมื่น แล้วครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วพอสักพักแอร์ไม่เย็นก็วันนี้ก็ไปซ่อมแอร์เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เปลี่ยนตู้แอร์ก็โดนไปอีก สี่หมื่น คิดดูดีๆนะ <laughs> เออบอกก่อนเพราะถ้าเกิดคุณซื้อรถมาแล้วคุณซ่อมไม่จบอ่ะคุณอย่าซื้อเลยแล้วมันจะไม่ได้ใช้งานจริงอ่ะเออ แต่ถ้าซ่อมจบคุณก็จะใช้งานได้จริงเต็มประสิทธิภาพของมันเอออย่าไปซื้อเลยครับ ถ้าเงินเดือนอยู่แค่ไม่ถึง สองหมื่น นะผมแนะนำไปซื้อรถเลยคุณ เอ พี เจ็ด สมัยนี้คอนโดต่ำกว่าสองล้านก็เริ่มหายากละก็ยังพอมียังพอมีอยู่คุณเท่าว่าพี่อู๋ยังไม่มีลูกหรอครับถ้าไม่ได้พาลูกไปเที่ยววันหยุดไม่มีครับไม่มีผมไม่มีครับคุณ เอ พี เจ็ด ว่านี่ เอ็น พี แอล กี่เดือนถึงจะโดนฟ้องก็ แต่หลักๆก็เกินสี่เดือนถึงหกเดือนหกเดือนบวกลบอะครับแล้วแต่ที่บางที่ก็หกเดือนขึ้นบางที่ก็ปีหนึ่งขึ้นอืม แล้วแต่ที่คุณทรงกฎว่าซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ครับ ซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ กับใครอ่ะกับธนาคารเหรอกับธนาคารก็มันให้คุณวาง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมั่งนะแล้วก็มันให้เวลาคุณน้อยมากนะแล้วก็ซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ กับธนาคารนี่แม่งเหมือนกับจะไปง้อมันซื้อของอ่ะ ค่าโอนค่าภาษีทุกอย่างคุณต้องออกให้มันหมดนะซื้อทรัพย์กับธนาคารเนี่ยเออ นะแต่ถ้าไปซื้อกรมบังคับคดีก็ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ก็ต้องเตรียมเงินที่คุณซื้อดิธอสเหรอฮะธอสเนี่ยรู้สึกจะผ่อนดาวเขาได้นะครับผ่อนดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้ผ่อนได้หนึ่งปีถ้าผ่อนดาวสองปีต้องผ่อนต้องดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นคุณซื้อบ้านราคาล้านห้านะคุณผ่อนดาวได้แสนห้านะผ่อน ได้ปีหนึ่งแสนห้ามาผ่อนปีหนึ่งไม่มีดอกเบี้ย นะแต่ถ้าเกิดดาวจะผ่อนดาวสองปีก็ต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน ก็ผ่อนดาวไปนะครับรู้สึกจะวางก้อนแรก สามเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนี่แหละประมาณนั้นนะแล้วก็ถึงเวลาคุณต้องคุณต้องกู้ให้ผ่านอ่ะไม่ผ่านมันยึดเงินหมดเลยนะคุณ เอ พี เจ็ด คุณอูคิดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นอีกไหมโอ้ยขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับดอกเบี้ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วครับคุณพี่บอกว่าอนันดาเก่งด้านการปั่นกระแสเปิดคอนโดรอบนี้อัดสื่อจัดเต็มมากจนตอนนี้รอบจอออนไลน์โซเอาไปเลยคุณอูว่าโซเอารอบนั้นสามชั้นของจริงหรือเปล่าห้องวิวบล็อกสุดสุดยังมีคนเอาเลย เอาพูดตรงๆไหมล่ะไม่จริงหรอกบางผมไม่รู้อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้อันเนี้ยแต่ที่ผ่านมามันมีไม่จริงครับ <laughs> บอกเลยมันมีไม่จริง อืม คอนโดวิวบล็อกขายต่อยากจริงไหมครับจริงครับต่อให้ราคาถูกกว่าก็ไม่ควรซื้อไม่ต้องไปซื้อเลย อย่าไปซื้อของที่มันไม่ คือต้องไปซื้อของที่มันไม่ดีอย่าไปซื้อเลยเอาต้องเอาให้แบบดีที่สุดอย่างที่ผมบอกคุณไปซื้อ คอนโดที่เป็นวิวห่วยแตกแต่ทำเลดีผมก็ไม่เอานะ <laughs> ผมไปซื้อ ทำเลถัดๆเอาไว้หน่อยแล้วเป็นห้องที่ดีที่สุดของคอนโดนั้นดีกว่านะสำหรับความคิดผมเนี่ยคุณพีแอลว่ารบกวนอีกหน่อยครับ เอ่อ เจ เค ซื้อหนี้มาถูกหรือซื้อมาเต็มตามหนี้ที่เราไม่จ่ายครับ ประมาณต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอืมประมาณต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ เจ เค เขาร่วมกับกสิกรอยู่แล้วนึกภาพไหมเขาร่วมกับกสิกรอยู่แล้ว กสิกรขายหนี้ให้ เจ เค และ เจ เค ก็คือบริษัทร่วมกันระหว่างสินทรัพย์ J กับกสิกรอืม เพราะฉะนั้นเขาจะซื้อขายเขากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแล้วครับกสิกรคุณพีแอลเพื่อหาจังหวะดีๆต่อรองได้ครับอืมก็ไม่แน่ใจมันจะลดให้เปล่านะ เจ เค คุณทอมสมัยนี้ซื้อหุ้นกู้ดีกว่าซื้อกองทุนแต่ก็แย่ทั้งคู่แหละก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะอืมคุณทอมว่าพี่อู๋น่าจะรุ่นเดียวกับวงนูโวไหมครับเมื่อคืนผมเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตนูโวมาสนุกแต่ไม่รู้จักสักเพลงนูโวเป็นรุ่นพี่ผมครับ <laughs> ผมเป็นรุ่นพี่ผมเออผมน่าจะผมเป็นรุ่นรุ่นน้องเจเจตลินด้วยละมั้งรุ่นรุ่นมามาผมเป็นรุ่นน้องเจแต่ให้ผมรุ่นเดียวกับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอโหไม่ไหวมั้งคุณพีแอลขอบคุณมากครับคุณว่าที่ร้อยตรีสารวุฒิบอกว่าสวัสดีครับพี่แอบฟังมานานมีความรู้ขึ้นเยอะเลยถ้าประเทศไทยหยุดจ่ายหนี้ทั้งประเทศแบงค์นอนแบงค์ไม่น่ารอดนะไม่หรอกเอ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าหยุดจ่ายทั้งประเทศมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> แต่หมายถึงว่าคนที่ไม่เป็นหนี้เสียก็ก็จะไปคนที่จ่ายไปก็ก็จ่ายไปสิครับเออคือช่องผมไม่ไม่เคยแบบแนะนำให้ใครหยุดจ่ายหนี้นะไม่ใช่นะต้องบอกก่อนนะแต่ที่ที่ฟังกันอาจจะผิดเพี้ยนว่าผมชอบยุแยงให้ไม่จ่ายหนี้ไม่ใช่นะ คือผมแค่บอกว่าถ้าเราไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเออจะไปจ่ายทำไม อืมนะถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องจ่ายก็มันไม่ไหวมันก็ไม่ต้องจ่ายหรือเปล่าล่ะแล้วถ้าจะจ่ายจะจ่ายยังไงล่ะเอ้ามันก็จ่ายไม่ได้อยู่ดีอ่ะอย่าไปทำอย่างนั้นสิครับก็เจ๊งกันทั้งประเทศเดี๋ยว <laughs> ลูกหนี้รวมตัวกันไม่จ่าย ไม่จ่ายหนี้อ่ะ กิติพงศ์ว่าคลินิกแก้หนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างไม่ก็เงียบๆซบเซาซบเซาเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะว่า เข้าใจว่าลูกหนี้ไม่ใช่สิเจ้าหนี้ไม่ค่อยเข้าร่วมโครงการสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆนะครับ